ยืนต้องยืน อ่ะ jump jump one two
ที่
อ่ะ
วางตัว
คิวชูสองนิ้วชูสองนิ้ว
ชูตรงนิ้วชูตรงนิ้ว ชูตรงนิ้ว่
นี น้องบัวดำน้ำครั้งแรกจ้า
ทำไงทำไง ออกมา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 
ฮัทเจ้ย
ออกมาดิ
มันนี่บอลเถอะใหญ่ไหม
มันเป็นยังไง
มันขาใหญ่ไป
มันสะใจไหมสะใจไหม
อ่ะ
ขาใจ
เอ้ยกระโดดจ๋อมเลย
ไหนพูดดิพูดดิอ่ะอ่ะพูดดิเป็นยังไง
สวัสดีโซเชียลแคม
เดี๋ยว
วันนี้น้องบัวมาเล่น
บัวมาเล่นน้ำโยนเที่ยวเทม
น้องบัวกระโดดน้ำเป็นแล้ว
มันต้องโดดน้ำเป็นน้ำมัน
อ่ะ
ย้อน
อ่ะมา
อ้าวกระโดดมาอีกรอบนึงกระโดดมาอีกรอบนึง
มา มา
กั้นใจด้วย
ไม่เอาแล้วเหรอ ไม่เอาสระลึกแล้วเหรอ เปลี่ยนแล้วเหรอ
เดี๋ยว
เปลี่ยนแล้ว
อ้าวพ่อ
ไม่ไหวใช่ไหม
ยังไม่พอเลย
ยังไม่พอเลย โอ้ค่ะ
เย้